บริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต (ไทยแลนด์) จำกัดนะคะเปิดตัวการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ทดแทนการใช้ไฟฟ้า เอเพ็กซ์ Opening Solar Canteen and CCP Rooftop ค่ะ เพื่อตั้งเป้าไว้นะคะว่าในปี 2060 จะใช้พลังงานทดแทนให้ได้มากกว่า 50% ภายใต้นโยบายด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และลดภาวะโลกร้อน ตามโครงการ เอเพ็กซ์ กรีน ค่ะ
Today, I'm very pleased to lead the team to kick off the solar project of APEX. As we have been fully aware, now the global warming and the climate changes over the world have been affecting the humans' survival. APEX is one of the major PCB makers in the Southeast Asia. We are committed to get down the problem of the greenhouse gas from the emission. Solar project is one of the key plan from our plan. And its energy is clean, unlimited, eco-friendly, and renewable. Actually, APEX started the pilot run in Q4 last year for the sandbox to prevent from the COVID-19, and the ended results missed the plan and target. In the coming 3 years, from the 2022 to 2024, we budget 140 million for the 3 years plan to build up the 8 megawatts by separate 9 sections. Today, we officially kick off the phase 1, which we are going to put the solar panels on top of the canteen and CPP for the first action. To make the long story short, APEX Solar Project will help reduce the emission of the greenhouse gas, and I believe it is going to be good to the community as well as beneficial of the APEX self-energy. And I hope it can be successful and keep moving. Just like the President America said, take the action rather than just the words. It's time to kick off for our global survival. Thank you.
บริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด เป็นบริษัทชั้นนำในการผลิตแผ่นพิมพ์ลายวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทยและไต้หวัน ตลอดระยะเวลา 20 ปี บริษัทมีการเติบโตทางธุรกิจอย่างต่อเนื่อง และคาดการณ์ว่าจะมีการเพิ่มกำลังการผลิตในอนาคต พลังงานไฟฟ้าถือเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการผลิตและดำเนินกิจการ และในอนาคต บริษัทต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตามแผนขยายธุรกิจของบริษัท ซึ่งในแต่ละปีนั้นใช้ไฟฟ้าราวปีละ 1,000 ล้านบาท แต่พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานที่ผลิตจากทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด อีกทั้งการผลิตไฟฟ้ายังก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ และปัญหาการขาดแคลนเชื้อเพลิง ยังส่งผลให้ต้นทุนค่าพลังงานสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นผู้บริหารระดับสูงจึงกำหนดนโยบายที่จะนำพลังงานหมุนเวียนมาใช้แทนการซื้อพลังงานไฟฟ้า โดยเลือกใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์ เพราะประเทศไทยเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นอกจากนี้บริษัทยังมีแผนในการศึกษาพลังงานหมุนเวียนชนิดอื่น เช่นพลังงานลม เพื่อนำมาใช้ในอนาคตต่อไปด้วย และในวันที่ 27 เมษายน 2565 บริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด จึงได้มีการเปิดตัวการใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์ในโครงการ เอเพ็กซ์ Opening Solar Canteen and CPP Rooftop โดยได้รับเกียรติจากคุณหวังซู่มู่ ประธานบริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด คุณบิวโจ ประธานฝ่ายบริหาร บริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด คุณดีซีเชน ผู้บริหารระดับสูงฝ่ายเทคโนโลยี บริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด และคุณมลิวรรณ ชินวรกิจกุล เลขานุการฝ่ายบริหาร บริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด ที่ได้ร่วมกันเปิดการใช้งานระบบอินเวอร์เตอร์อย่างเป็นทางการ สำหรับการใช้พลังงานทดแทนจากพลังงานแสงอาทิตย์นั้น ทางบริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด ได้กำหนดเป้าหมายการเพิ่มอัตราส่วนการใช้พลังงาน โดยในปี 2025 จะผลิตพลังงานหมุนเวียนนำมาใช้ 5% ในปี 2035 เพิ่มขึ้นเป็น 10% ในปี 2045 จะใช้ 30% และอนาคตในปี 2060 จะเพิ่มอัตราส่วนในการใช้พลังงานหมุนเวียนให้ได้มากกว่า 50% ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายในการจัดการด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อันจะเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อน และจัดตั้งโครงการ เอเปกกรีน เพื่อบริหารจัดการการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ รวมถึงริเริ่มจัดทำระบบมาตรฐาน 14064 และเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายดังกล่าว รวมทั้งกฎกระทรวงของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน เกี่ยวกับหลักเกณฑ์ และวิธีการในการออกแบบอาคารเพื่อการอนุรักษ์พลังงาน พ.ศ. 2552 บริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด จึงมีนโยบายให้มีการออกแบบโครงสร้างอาคารแบบประหยัดพลังงาน ในการก่อสร้างอาคารเพื่อขยายกิจการของบริษัทดังนี้ 1. การออกแบบโครงสร้างอาคารและทิศทางต้องรองรับการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ในอนาคต 2. การสร้างอาคารต้องมีการออกแบบระบบระบายอากาศเพื่อลดความร้อนในอาคาร 3. การเลือกใช้วัสดุก่อสร้างที่ช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน เช่นลดน้ำหนักป้องกันความร้อน 4. การเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า เช่นระบบแสงสว่าง ระบบปรับอากาศที่ประหยัดพลังงาน
ในปีที่นะครับ 2025 เรามีตั้งเป้าหมายไว้เราจะเป็น RE5 นั่นหมายถึงว่าเราจะใช้พลังงานหมุนเวียนประมาณ 5% ของการใช้พลังงานทั้งหมดนะครับที่เราใช้อยู่จากการไฟฟ้า แล้วก็ในปี 2035 นะครับเราตั้งเป้าหมายเอาไว้อยู่ที่ RE 10 นั่นหมายความว่าเราจะมีการใช้สัดส่วนพลังงานหมุนเวียนอยู่ที่ 10% นะครับแล้วต่อไปเราก็ตั้งเป้าหมายให้ยาวไปอีกสักนิดนึงนะครับในปี 2045 เราตั้งเป้าหมายเอาไว้อยู่ที่ 30% เรียกว่า RE 30 แล้วกันนะครับหลังจากนั้นเราเป้าหมายระยะยาวของเราที่ทำให้ท้าทายสักนิดนึงนะครับในปี 2060 นะครับไกลๆเลยนะครับเราจะมีตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเราจะเป็น RE ที่มากกว่า 50% คือมีการใช้พลังงานหมุนเวียนมากกว่า 50% ของโรงงานนั่นเอง
นอกจากนั้นแล้วทางบริษัท เอเพ็กซ์ เซอร์คิต ไทยแลนด์ จำกัด ยังมีนโยบายด้านการใช้เครื่องจักรประหยัดพลังงาน บริษัทจึงได้เริ่มดำเนินการโครงการ Lean Energy เพื่อลดปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้า โดยร่วมกับบริษัทจัดการพลังงานที่ได้มาตรฐาน เอสโค ประเทศไทย ซึ่งเครื่องจักรถือเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญอย่างยิ่ง และการใช้งานเครื่องจักรต้องใช้พลังงานในปริมาณมากบริษัทจึงกำหนดนโยบายในกรณีที่บริษัทมีแผนซื้อเครื่องจักรเพื่อขยายกำลังการผลิต หรือปรับเปลี่ยนเครื่องจักรในอนาคต บริษัทจะพิจารณาใช้เครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพในการลดการใช้พลังงาน โดยจะเริ่มตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นไปค่ะ
ดีใจมากที่บริษัท เอเพ็ก อะค่ะได้มีการนำ solar roof พลังงานทดแทน จากแสงอาทิตย์นะคะมาใช้ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานนะคะแล้วก็ช่วยทางด้านสิ่งแวดล้อมลดโลกร้อนนะคะแล้วก็จะมีส่วนช่วยผลักดันนะคะให้ทำให้เป็น นิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศนะคะของการนิคมได้ในอันดับต่อไปอะค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับการเปิดตัวการใช้พลังงานทดแทนจากพลังงานแสงอาทิตย์นั้น เป็นโครงการต่อยอดจากโครงการ เอเพ็กซ์ Sandbox ที่ได้ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ในโครงการ และในอนาคตนั้นทาง เอเพ็ก ก็จะพัฒนาระบบการใช้พลังงานไปสู่พลังงานทดแทนอื่นๆ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลโลกจากภาวะเรือนกระจก เพื่อสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น ควบคู่ไปกับการพัฒนาธุรกิจให้ก้าวไกล ซึ่งบริษัทขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างโลกที่น่าอยู่สู่คนรุ่นต่อไปค่ะ